สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาเจอกันในหวยลาวพัฒนาของสองสูตรแตกสองสูตรปังจากสูตรแตกสายใต้นะคะ แล้วก็สูตรแตกหารสองนะคะ พี่น้อง ไม่ทำให้ใครผิดหวังกับการรอคอยจริงๆนะคะ วันนี้เราเจอกัน 19 กุมภาพันธ์ 68 ค่ะ พี่น้อง มาเจอตัวเลขแนวทางทุกๆแนวทาง เอาความโชคดีมาฝากกับพี่น้องเราปังๆทุกท่านนะคะ เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ หลังจากจบคลิปนี้นะคะ เราจะไปตามหวยลาวสามสำนักดัง หนุ่มภูพาน เซียนอ้าย แล้วก็เซียนอุดรนะคะ สามเซียนดังเนาะ แล้วก็จะไปตามด้วยหวยรัฐบาลไทยนะคะ ของพ่อเซียนเพ็งนะคะ แล้วก็เซียนหนองหานนะคะ ที่มีท่านผู้ชมรออยู่ ยังไงก็จัดให้ไม่รอช้าค่ะพี่น้อง มาตามนัดแน่นอนนะคะ แต่ก่อนอื่นเราวันนี้ชมรัฐบาลลาวก่อนนะคะ เพราะหวยลาวมันเยอะนะคะพี่น้อง เลขลาวมันเยอะมากนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าตัวไหนมันจะออก ตัวไหนมันจะปัง แต่เราทำสูตรออกมาให้พี่น้องเราได้ชมกัน เพื่อเป็นความปังและความเฮนะคะพี่น้อง จุดไหนที่คิดว่าเรามั่นใจเราก็ใส่เต็มที่ไปเลยนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางของสูตรแตกจากฝั่งลาวลงช่องไปแล้วนะคะ ของซ้อเขียวก็ลงไปแล้วนะคะ ของพ่อเซียนเพ็ง เซียนหนองหานไปแล้วนะคะ เซียนเพ็ง เซียนหนองหานงวดที่แล้วแตกสามตัวนะคะ ของซ้อเขียวก็เข้า 14 สูตรแตกสายเขมรก็เข้า 1441 นะคะ ถึงว่าเลขมันเข้าแล้วมันเข้าทุกเซียนนะคะพี่น้อง อุ้ย ทุกสูตรเลยนะคะพี่น้อง ไม่ทำให้ใครผิดหวัง ดูเซียนไหนก็ได้เซียนนั้น คลิปไหนที่ดีดขึ้นที่หน้าจอท่านผู้ชมนะคะ รีบเข้าไปดูเลยนะคะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางนะคะ มันมาจริง แตกจริงนะคะพี่น้อง สูตรแตกสายใต้เนี่ยจับคู่เป๊ะเลยนะคะพี่น้อง เข้าตรงๆเลยนะคะพี่น้อง 41 นะคะ เราก็จับลู่ทางช่วยกันนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะมาแบบไหนเนาะ เข้าตรงมั่ง เข้ากลับมั่ง หรือว่ามันก็อยู่ในชุดเวียนนะคะ ดีนะที่มันไม่ลอดเข่งอะนะคะพี่น้อง ตัดบัวยังเหลือเยื่อใยอย่างว่าแหละค่ะพี่น้อง มันยังมีมาให้เฮาเห็นในตัวเลขแนวทางเนาะ มันยังเห็นนะคะ มันอยู่ในชุดนี้นะคะพี่น้อง แต่ทำยังไงนะคะ คิดยังไงเราจะตัดตัวเลขให้น้อยลงนะคะพี่น้อง จับคู่เด่นเอาเด่นๆมาให้ชมเนี่ยนะคะพี่น้อง เอาแบบวินน้อยๆ จับคู่แตกเลยอย่างนี้นะ นะคะพี่น้อง ก็อยากจะมีเซียนช่วยคิดอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าทำยังไงเลขมันจะออกมาปังแบบน้อยคู่มากๆ นะคะ พี่น้อง คิดสูตรซอยกันนะคะพี่น้อง <laughs> คิดสูตรช่วยกันนะคะ ยังไงก็ไม่อยากให้ใครผิดหวังนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ ก็อยากจะตั้งใจทำให้มันดีนะคะพี่น้อง อาชีพของเรา งานของเรานะคะ ไม่มีใครเข้าใจเราหรอก นอกจากตัวเราเข้าใจเราเองนะคะ ท่านผู้ชมเท่านั้นที่เป็นผู้ให้กำลังใจด้วยดีเสมอมานะคะ บางคนนะคะ นั่งตั้งตารอคอยดูคลิปจริงๆ นะคะพี่น้อง เมื่อไหร่จะปล่อยคลิปวันนี้ เมื่อไหร่จะปล่อยคลิป <laughs> นะคะพี่น้อง โอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะคะ สำหรับกำลังใจที่ดีนะคะ มีให้กันมาโดยตลอดนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่าจะเจอความโชคดีความปังแน่นอนนะคะ <laughs> ค่ะ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ มาฝากกันกับท่านผู้ชมเนาะ ยังไงก็รอการติดตามในคลิปต่อๆ ไปของซ้อเขียวนะคะ ในหวยลาวพัฒนาทางช่อง หรือจะเป็นรัฐบาลไทยนะคะ รับรองว่าแตกปังแล้วก็มีเฮแน่นอนนะคะ ในทุกคลิปทุกแนวทางนะคะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรให้กันฟังนะคะ แต่ละวันนะคะ ถามว่าอยากพูดไหม ก็ไม่ได้อยากพูดอะไรให้มันมากมายนะคะพี่น้อง อยากเจาะตัวเลขเลยนะคะ มันไม่ได้เวลาค่ะพี่น้อง ที่ซ้อเขียวได้ทำขึ้นมาเองเนี่ยนะคะพี่น้อง เอามารวมในสูตรเดียวสูตรแตกเลยอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเอามารวมเลยมันก็จะยาวเกินไปนะคะ แล้วก็การอธิบายของตัวเลขนะคะพี่น้อง มันแต่ละคลิปแต่ละอย่างเนี่ยนะคะพี่น้อง แต่ละสูตรมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยก็แล้วกันนะคะ จะสั้นจะยาวก็ช่วยชมให้กำลังใจกันนะคะพี่น้อง เพราะเรากลั่นกรองและตั้งใจทำออกมาให้ท่านชมจริงๆ นะคะ ในตัวเลขแนวทางเนาะ ยังไงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะพี่น้อง ไปตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนา สูตรแตกหารสอง แล้วก็สูตรแตกสายใต้กันในชุดเกิดแล้วนะคะพี่น้อง <laughs> เกิดแล้วค่ะพี่น้อง งวดนี้นะคะ เกิดแล้วแตกปัง 41 เข้าเลยนะคะพี่น้อง ตรงๆ นะคะ ยังไงก็ไปตามตัวเลขแนวทางกันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องคะ เฮาก็มาชมตัวเลขแนวทางของสรุปสูตรแตกหารสองนะคะพี่น้อง มันแตกจังไดนะคะพี่น้องคะ สูตรแตกหารสองของเรานะคะ แตกวิ่ง วิ่ง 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 โอ้โห ลอดเข่งแค่ 3 กับ 5 เท่านั้นเองนะคะ โอ้โห ลอดเข่งไปสองตัว จับมาสี่ตัวเลยนะคะ กอดคอรัดกันมาด้วยนะคะ ไม่ธรรมดาเนาะ ก็ถือว่า แตกในชุด 6 ตัวหน้าด้วยนะคะ นี่ 2 ตัวล่าง 6 ตัวหน้านะคะ ในนี้ ในนี่นะคะ จับตัวนี้ใส่กันนะคะ แตกในชุด 6 ตัวหน้านะคะ แล้วก็มาจับ 1 เนี่ยนะคะ พี่น้อง ใส่ 4 นี่ก็แตกเข้า 41 นะคะ เมจิกกะสิเบิดแล้วบ่เดี๋ยวนี้ เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง จับ 1 กับ 4 เข้ามาใส่กันก็จะแตก 41 นะคะ จับ 2 กับ 4 เข้ามาก็จะแตก 42 ชุด 6 ตัวหน้า 2 ตัวล่างนะคะ ส่วน 41 ก็แตกล่างทั่วไปนะคะ พี่น้อง ตัวเลขแนวทางมาได้หมดนะคะ เราจะเอาไปวิ่งก็ได้นะคะ ใครที่ฉลาดวิ่งวิ่งเลยนะคะ เลขในตัวนี้นะคะ พี่น้อง ถ้ามันตรงปกชอบแล้วว่าซั่น จัดเลยนะคะ พี่น้อง ในตัวเลขนะคะ แตกวิ่งแน่นอนนะคะ ยังไงก็ไม่หลุดนะพี่น้อง เดี๋ยวยังไงเราไปดูสูตรสายใต้กันนะคะ นี่ สูตรแตกสายใต้นะคะ พี่น้อง ไม่ทำให้ใครผิดหวังจริงๆ นะคะ เข้าเต็มๆ เลยนะคะ มาตรงๆ ด้วย นี่นะคะ นี่ แตกทั้งวิ่ง 4 แตกทั้งวิ่ง 1 จับคู่แตก 41 เข้าตรงๆ นะคะ 41 ล่างมาเน้นๆ เลยนะคะ พี่น้อง จับคู่เด่นให้เลยนะคะ ตัวเลขไม่กี่คู่นะคะ พี่น้อง รอบนี้เขาจะมายังไง รอบนี้จะมาสวยแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ในตัวเลขแนวทางนะคะ เอาสูตรแตกหาร 2 ก่อนเลยนะคะ พี่น้อง สูตรแตกหาร 2 19 กุมภาพันธ์ 68 นะคะ รอบนี้จะมีวิ่ง วิ่งนะคะ วิ่งนี้เป็นชุดวินได้เลยนะคะ มี 4 มี 5 มี 6 มี 7 มี 8 มี 9 นะคะ 5 6 7 8 9 4 5 6 7 8 9 นะคะ แล้วก็คู่เด่นนะคะ 44 48 45 คู่รองนะคะ 49 47 43 ตัวกัน 56 78 และ 89 ค่ะพี่น้อง เอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ แคปหน้าจอกันไว้เลยนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางสูตรแตกหาร 2 ค่ะพี่น้อง ตัวเลขที่ให้วิ่งให้วินนะคะพี่น้อง จับไปวิ่งได้เลยนะคะ ถ้าตรงปกกับท่านผู้ชมรับไปเลย เข้าเต็มๆ แน่นอนนะคะ รอบนี้ไม่ผิดหวังนะคะ เลขอยู่ในนี้ค่ะพี่น้อง เลขอยู่ในชุดนี้แน่นอนนะคะ ในชุดนี้นะคะพี่น้อง เหมือน DNA เข้ามาสี่ตัวนะคะ เขาเข้ามาสี่ตัว หลุดไปสองนะคะพี่น้อง สำหรับสูตรแตกหาร 2 นะคะ ใครชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะพี่น้อง ค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับสูตรแตกหารสอง รอบที่แล้วจับคู่หลุดนะคะ รอบนี้อาจจะปังก็ได้นะคะ ยังไงเข้าไปชมต่อเลยนะคะ ในของสูตรแตกสายใต้ค่ะพี่น้องคะ ค่ะ เราก็มาตามต่อเลยนะคะ สำหรับสูตรแตกสายใต้นะคะ พี่น้อง 19 กุมภาพันธ์นะคะ งวดนี้วิ่งเด่นๆ เลยคือวิ่ง 8 นะคะ วิ่ง 8 บนล่าง รองลงมา 4 นะคะ รองลงมาอีกคือ 1 นะคะ แล้วก็รองลงมาคือ 3 นะคะ เราวิ่ง 8 วิ่ง 4 วิ่ง 1 วิ่ง 3 ถามว่าเด่นหมดไหม เด่นได้หมดเลยนะคะพี่น้อง แต่ตัวหนักๆ ของเราก็จะอยู่ที่หัวต้นนะคะพี่น้อง ในสูตรแตกนี้นะคะพี่น้อง จับคู่แตกให้ 84 41 13 83 แล้วก็ 43 นะคะ ตัวกัน 44 88 และ 11 นะคะ นี่คือตัวเลขแนวทางของสูตรแตกสายใต้นะคะ ตัวเลขอยู่ในนี้เราจับมาเวียนกันได้หมดเลยนะคะ เพราะมันเป็นตัวเลขวิ่งเด่นๆ เลยนะคะ สี่ตัวมาแน่นอน ยังไงก็มานะคะ สี่ตัวมาสามตัวค่ะพี่น้อง เอาฟันธงให้ สี่ตัวมาสามตัวนะคะ ยังไงก็ปังแน่นอน รอบนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะพี่น้อง รอบที่แล้วนะคะ สี่ตัว สี่ตัวมาสองตัวนะคะ งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วสี่ตัวมาสองตัว งวดนี้สี่ตัวมาสามตัวแน่นอนนะคะ ตัวเลขมันสวยมากเลยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับสองสูตรแตกนี้นะคะพี่น้อง มารอบที่แล้วนะคะ รอบแรกเปิดในชุดแจ้งเกิดนะคะ มารอบนี้เกิดแล้วนะคะพี่น้อง <laughs> มารอบนี้ในชุดเกิดแล้วนะคะ แตกจริงแตกจังนะคะพี่น้อง ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราไปตามกันต่อค่ะ หนุ่มภูพานนะคะ แล้วก็เซียนอุดรนะคะ แล้วก็เซียนอายกันนะคะ หลังจากจบคลิปนี้แล้วเราตามกันต่อในทุกสำนักดังกันได้เลยนะคะ เราจะเจอกันรัวๆ ค่ะ ค่ะ เราก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ เจอกันต่อในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ